ถ้าคุณอยากเป็นคนมีเงิน คุณก็ต้องรู้วิธีในการบริหารจัดการเงิน จัดการเงินยังไง ให้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บตลอดชาติ วันนี้ครูเก๋มีเคล็ดลับมาฝากค่ะ เรื่องของการจัดการเงิน ข้อที่หนึ่ง ใช้เงินน้อยกว่าที่หามาได้ สอง เก็บออมทันทีเมื่อมีเงินเข้ามา สาม ออมเงินอย่างน้อย หนึ่งในสี่ส่วนของรายได้ต่อเดือน ห้า จดบัญชีรายรับรายจ่าย จะได้รู้ว่าคุณใช้จ่ายไปกับอะไร รูรั่วทางการเงินของคุณเป็นยังไงบ้าง ลำดับต่อไปเป็นเรื่องของการเตรียมพร้อมเผื่อมีเหตุฉุกเฉินนะคะ หนึ่ง เตรียมเงินไว้เผื่อใช้เมื่อมีเหตุไม่คาดคิด เช่น เจ็บป่วย อุบัติเหตุ ตกงาน หรืออื่นๆ สอง เก็บเงิน สามถึงหก เท่าของรายจ่ายจำเป็น และค่าผ่อนหนี้ต่อเดือน สาม แยกบัญชีเงินออมเผื่อฉุกเฉินจากบัญชีอื่นๆ สี่ เก็บออมเงินเผื่อฉุกเฉิน เอาไว้ที่บัญชีเงินออมทรัพย์ เวลาฉุกเฉินคุณจะได้ถอนมาใช้ได้สะดวก ห้า เมื่อคุณผ่านพ้นสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว คุณจะต้องนำเงินกลับไปออมคืนให้มันครบตามจำนวน พูดง่ายๆ เหมือนคุณยืมเงินของตัวเอง ออกมาจากบัญชีที่คุณถอนออกมา เมื่อคุณไม่ได้มีสภาวะการใดๆแล้ว จงคืนเงินไปไว้เผื่อใช้ยามฉุกเฉินค่ะ หัวข้อจัดการการเงินเพื่อเป้าหมายในชีวิต หนึ่ง ตั้งเป้าหมายชัดเจน เป้าหมายเป็นไปได้ มีจำนวนเงิน มีระยะเวลาแน่ชัด สอง แบ่งเป้าหมายระยะสั้นระยะยาว และคุณจะได้ไปถึงเป้าหมายระยะสั้นก่อน จะได้มีกำลังใจในการเก็บออมเงินให้ถึงเป้าหมายระยะยาว สาม จัดลำดับความสำคัญของเป้าหมาย สิ่งไหนจำเป็น สิ่งไหนรอได้ สี่ ศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่ได้รับ และเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ ห้า ถึงเป้าหมายได้ไวขึ้นด้วยวินัยการใช้เงิน หัวข้อจัดการเงินแบบคนมีคู่ หนึ่ง เปิดใจคุยเรื่องเงินตั้งแต่เนิ่นๆ ทั้งเรื่องทรัพย์สิน หนี้สิน และภาระอื่นๆ สอง ตกลงวิธีการจัดการเงินว่าจะแยกหรือจะรวม จะใช้ด้วยกันหรือจะหารครึ่งหรือมีกองกลาง คุยกันให้ละเอียดชัดเจน สาม เลือกวิธีที่เหมาะสมและทำได้ ไม่มีสูตรสำเร็จ ไม่ได้หมายความว่าครอบครัวนี้ทำแบบนั้นแล้วครอบครัวเราต้องทำแบบเขา ขึ้นอยู่กับการตกลงกันของคู่ชีวิตของคุณ สี่ ทำตามกติกาที่ตั้งไว้อย่างมีวินัย ห้า หากรู้สึกกดดันหรือทำตามที่ตกลงไว้ไม่ได้ ให้เปิดใจคุยกันใหม่ เรื่องแบบนี้ตกลงกันได้ใหม่เรื่อยๆค่ะ หัวข้อเตรียมตัวโสดสบาย หนึ่ง ไม่ชะล่าใจว่าไม่มีภาระ ลุยวางแผนการเงินและลงมือทำทันที สอง อยู่คนเดียวไม่เหงา ถ้าเรามีเงินออมเพื่อท่องเที่ยว สาม อนาคตไม่แน่นอน เก็บเงินก้อนไว้เผื่อแต่งงาน หรือดูแลตัวเองตอนแก่ สี่ ไม่โอนเงินให้ใครจนหมดตัว แม้จะหลงรักเขาหมดใจก็ตามค่ะ หัวข้อเตรียมตัวเกษียณ หนึ่ง วางแผนเกษียณตั้งแต่เริ่มทำงาน ปลายทางมีเงินพอใช้ไม่ต้องพึ่งพาใคร สอง คำนวณเงินที่ควรมีเท่ากับค่าใช้จ่ายคูณ สิบสอง คูณจำนวนปีที่คาดว่าจะมีชีวิตหลังเกษียณ สาม เช็คเงินออมเพื่อเกษียณที่มีอยู่ จะได้รู้ว่าต้องเก็บอีกเท่าไหร่ สี่ เพิ่มเงินออมและเงินลงทุนเพื่อการเกษียณจะได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ห้า ทบทวนและปรับปรุงแผนเป็นประจำ เพื่อทำให้ได้ตามเป้าหมาย หก เตรียมเงินก้อนเผื่อใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่ได้มาบ่อยๆ อย่างเช่นการซ่อมแซมบ้าน หัวข้อจัดการเงินเมื่อเกษียณ หนึ่ง ตรวจสอบแหล่งรายได้หลังเกษียณเพื่อให้รู้รายรับที่แน่นอน สอง ควบคุมรายจ่ายทุกรายการด้วยการจดบันทึกการใช้จ่าย สาม แบ่งเงินสำหรับใช้ไว้ในบัญชีออมทรัพย์ สี่ กระจายการลงทุนโดยคำนึงถึงสภาพคล่องและความเสี่ยง เพื่อให้มีใช้เมื่อต้องการ ห้า ทำพินัยกรรมส่งต่อทรัพย์สินให้คนที่รัก ถ้าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ทำ หัวข้อก่อนใช้บริการทางการเงิน หนึ่ง ไม่ใช้บริการเพราะสงสารพนักงานหรือถูกล่อลวงด้วยโปรโมชั่น คุณไม่ได้อยากกู้ แต่มีพนักงานมาโปรโมทถึงที่ทำงาน ทำบัตรเครดิตไหม กู้เงินไหม ทำอันนั้นอันนี้เดี๋ยวจะได้รับแถมกระเป๋าจะได้รับของโปรโมชั่นต่างๆ ถ้าคุณใจอ่อน มันคือภาระหนี้สินที่จะตกมาที่ตัวคุณเอง สอง ทำความเข้าใจเงื่อนไขก่อนตัดสินใจใช้บริการ สาม รู้ภาระผูกพันของการเงิน มั่นใจว่าทำได้ มั่นใจว่ามีคืน ก่อนที่จะตกลงใช้บริการ สี่ ไม่ตกลงใช้บริการทางการเงิน หากคุณคิดว่าจะทำตามเงื่อนไขในสัญญาไม่ได้ ห้า ใช้บริการกับผู้ให้บริการที่มีหน่วยงานกำกับดูแลเรื่องการเงินที่ถูกต้อง หัวข้อ ระหว่างหรือหลังใช้บริการทางการเงิน หนึ่ง เช็ครายละเอียดก่อนยืนยันการโอนเงิน เช่น ผู้รับโอน จำนวนเงิน ชื่อถูกต้องไหม จำนวนเงินที่จะโอนถูกหรือเปล่า สอง ไม่บอกข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลการเงิน หรือรหัสผ่านแก่คนอื่น สาม เช็คความถูกต้องของเอกสารทางการเงิน เมื่อได้รับมาทันทีทุกครั้ง หัวข้อเตรียมตัวก่อนเป็นหนี้ หนึ่ง ไม่ควรมีภาระหนี้เกินหนึ่งในสามของรายได้ต่อเดือน สอง ไม่ค้ำประกันหรือกู้เงินแทนคนอื่น ถ้าเขาไม่จ่ายเราจะเดือดร้อน สาม ศึกษารายละเอียดเปรียบเทียบเงื่อนไขก่อนกู้ทุกครั้ง สี่ หลีกเลี่ยงเงินกู้นอกระบบเพราะดอกเบี้ยสูงและมักจะถูกทวงโหด ห้า กู้เงินผ่านแอปพลิเคชัน ต้องกู้แบบถูกกฎหมาย อย่าไปกู้เงินที่เป็นการกู้ผ่านแอป แต่ว่าดอกเบี้ยมหาโหด หัวข้อระวังการใช้บัตรเครดิต หนึ่ง มีบัตร หนึ่งถึงสอง ใบก็พอ จะได้ไม่รูดเพลิน บัตรหายก็รู้ตัวไว และที่สำคัญอย่าใช้เงินจนเกินตัว สอง ใช้บัตรเครดิตเบิกถอนเงินสด จะมีค่าธรรมเนียมทุกครั้ง จำไว้ว่าจะมีรวมภาษี สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เสมอ สาม จ่ายขั้นต่ำจะทำให้ดอกเบี้ยบานเบอะ สี่ ไม่กดเงินสดจากบัตรมาจ่ายหนี้อื่น เพราะมันจะมักจะเป็นหนี้และก็เป็นหนี้ คือกู้หนี้มายืมสิน วนไปอยู่แบบนั้นค่ะ มันจะเพิ่มภาระพูดง่ายๆ ห้า ไม่ผูกบัตรกับร้านค้าออนไลน์ที่ตัดชำระเงินโดยไม่ถาม โอ ที พี หก ไม่เปิดเผยข้อมูลบนบัตรโดยไม่จำเป็น อย่างเช่นเลขบัตร เลข ซี วี วี ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องระมัดระวังให้มาก ปัจจุบันมิจฉาชีพเยอะ หัวข้อ รู้สักนิดก่อนคิดกู้ซื้อรถ หนึ่ง จ่ายดาวมาก ดอกเบี้ยน้อย ค่างวดก็น้อยลง สอง จ่ายช้าหรือไม่จ่าย อาจโดนเบี้ยปรับเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ และค่าทวงถามหนี้ สาม ขาดส่งสามงวดติดกัน อาจถูกบอกเลิกสัญญาและโดนยึดรถ หัวข้อ วางแผนให้ดีก่อนขอสินเชื่อบ้าน หนึ่ง เปรียบเทียบดอกเบี้ย ส่วนลด ค่าใช้จ่าย อย่างเช่นค่าประเมินหลักประกัน ค่าโอน สอง เตรียมเงินสำรองเผื่อขาดรายได้จะได้ผ่อนต่อไว้ สาม ซื้อประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อและประกันบ้านตามความจำเป็น สี่ อยากปลดหนี้บ้านให้ไวขึ้น อย่าลืมเช็คค่าธรรมเนียมชำระหนี้ก่อนกำหนด ห้า เปรียบเทียบดอกเบี้ยและค่าใช้จ่ายก่อนรีไฟแนนซ์บ้าน หัวข้อขอปรับโครงสร้างหนี้ หนึ่ง จ่ายหนี้ไม่ไหวอย่ารอช้า ให้รีบเจรจาขอปรับโครงสร้างหนี้ สอง รีไฟแนนซ์กับเจ้าหนี้ใหม่ เพื่อลดค่างวดหรือยืดอายุสัญญากับเจ้าหนี้เดิม สาม เปลี่ยนประเภทหนี้ให้ไปเป็นแบบดอกเบี้ยถูกกว่าเดิม สี่ รวมหนี้ไม่มีหลักประกันกับหนี้บ้านเพื่อลดค่างวดและดอกเบี้ย ห้า ตกลงกับเจ้าหนี้ไม่ได้ ลองติดต่อทางด่วนแก้หนี้ ซึ่งก็น่าจะมีอยู่ในข้อมูลที่เป็นออนไลน์ต่างๆ แต่ต้องระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะ ดูว่าใช่แอปพลิเคชันที่ถูกต้องไหม หัวข้อตั้งการ์ดให้ตัวเองในยุคออนไลน์ หนึ่ง ไม่เชื่อ ไม่กรอก ไม่บอกข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญบนโลกออนไลน์กับใคร สอง ไม่ดาวน์โหลดแอปหรือโปรแกรมที่ไม่น่าเชื่อถือ สาม ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมการเงิน เพราะเสี่ยงที่จะถูกล่อลวงข้อมูล สี่ ตั้งรหัสผ่านให้เดายากและเปลี่ยนระยะทุกๆสามเดือน ห้า คลิกออกจากระบบ Sign Out หรือ Log Out ทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน หัวข้อรู้ให้ทันภัยการเงิน หนึ่ง ตั้งสติไตร่ตรองเมื่อมีคนมาบอกเรื่องที่ชวนให้ตกใจและต้องจ่ายเงินหรือโอนเงิน สอง ไม่แน่ใจให้สอบถามผู้ใกล้ชิด ตำรวจ หรือญาติพี่น้องว่าเขาเดือดร้อน หรือเช็คข้อมูลจริงๆว่าคนที่เรากำลังจะโอนให้เป็นบุคคลที่มีตัวตนที่เราต้องการจะโอนให้จริงๆไหม อย่าให้ข้อมูลใครไปง่ายๆ หรืออย่ากดโอนเงินง่ายๆ สาม หมั่นติดตามข่าวสารเตือนภัยที่มีอยู่ในโลกออนไลน์หรือในแอปพลิเคชันต่างๆ เพราะทุกวันนี้มิจฉาชีพมาในทุกรูปแบบ สี่ รีบแจ้งความและติดต่อธนาคารถ้าเกิดว่าเผลอโอนเงินให้มิจฉาชีพ และข้อสุดท้ายระวังเรื่องการลงทุนที่พูดถึงแต่ผลตอบแทนสูงๆ แต่ไม่เคยพูดถึงความเสี่ยงเลย ซึ่งในปัจจุบันก็มีอยู่เยอะเช่นเดียวกัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลเหล่านี้จะช่วยทำให้คุณรู้วิธีในการบริหารจัดการเงิน นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตประจำวัน ถ้าคุณรู้เรื่องเงิน คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่สามารถมีเงินให้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บตลอดชาติได้นั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย และขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบและติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ